แม่เขียวแบตเตอรี่อ่อนนะคะ พบกันอีกทีนะคะอุ้ยนะโมเราดีใจมากเลยนะคะ นี่ดูค่ะนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะทำพิธีรับขวัญน้องนะคะ วันนี้
กับชื่อกับเสียงกับประจักษ์เด้อ เทวดาเปิดหูเปิดตาเปิด
น้องนโมเราจะมาจับเสียงทายชื่อนะคะนี่ ไปไป แม่โมเราจะกินอ้อยต้นไหนนะคะนี่ อาจะกิน ว่าต้องบอกเขากินเอง โอ้
จับเลยจับไปจับไป
มัดไว้เนาะอุ้ยพญายหมุดแกเชียว จับมาซ่อง ซ่องโอ้ซองชื่ออะไรเอ่ย แม่โมเรากินเองนะคะนี่ เราให้แม่โมจับชื่อนะคะ เราก็ใส่อีกหลายๆชื่อนะคะ นี่เราไม่ได้ทำนะคะแม่โมของเราจับเองนะคะโอ้ย นี่ค่ะใส่มาหันมาเนี่ยตาตุ้ย เป็นความจริงนะคะนี่คุณตาตุ้ยหันมาให้เมฟซี่มั้งนะคะนี่ แม่โมจับต้นกล้วยต้นนี้ได้ชื่อเด็กชายวันมงคลจริงๆเลยนะคะนี่
ที่ที่ชื่อเก้าบน
เมนค่ะนี่
นี่นี่นะมันเทวดามีจริงได้
ค่ะบุญของน้องนโมนะคะแม่เขียวไม่ได้แกล้งนะคะนี่ ค่ะ
เทวดามีจริง
เอ้า จ้าเทวดาจริงถ้าไม่เชื่อก็ดูอีกหลายๆเชือกนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าช้างวันมงคล
ค่ะ
ไปบ่เอิ้นตายเป็ดตายไก่
จ้า
ไปบ่เอิ้นตายสร้างอยู่ประเทศเขมรพุ่นเด้อนี่วันมงคลวันมงคลนี่
ค่ะ แม่โมเราจับเองนะคะถ้าไม่แม่ซีไม่เชื่อเดี๋ยวให้ตาตุ้ยเบิ้งอีกหลายๆใบค่ะไม่มีชื่อหลายๆชื่อนะคะ
อันนี้โชคมงคล
อ้าวนี่โชคมงคลนะคะไม่แม่โมจับเด็กชายวันมงคลนะคะนี่โอ้เป็นบุญของน้องนโมนะคะนี่ ถ้าแม่ เอฟ ซี อ้าวตัวนี้มั่งมีมงคลนะคะโอ้นโมเราได้ชื่อเด็กชายวันมงคลจริงๆเลยค่ะมีหลายชื่อนะเอาแล้วก็วันมงคลเหมือนกันเออจับต้นกล้วยนะคะ
อันนี้มั่งมีมงคล อันนี้วันมงคล
เป็นวันมงคลอยู่แล้ววันอาทิตย์
ตัวนี้คือกัน มีหลายชื่อทั้งทั้งหมดเจ็ดชื่อนะคะสวัสดีจ้านี่สวัสดีแม่แม่
โอ้วันมงคล
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ซื้ออย่างอีกตา
อันนี้ก็วันมงคล
ขวัญมงคลนะคะโอ้ เราทำทั้งหมดเจ็ด วันนะคะ
อันนี้เทียนมงคล
เทียนมงคลนะคะ
ครับสรุปแล้วก็เป็นชื่อช้างลูกน้อย ในวันนี้คัดเลือกแล้วได้ชื่อ วันมงคล
จ้า
อ่าขอเทวดาฟ้าดินผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์จมูกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินโปรดจำชื่อเสียงของช้างวันมงคลเป็นของท่านตลอดไปสา
สาธุค่ะนี่นะโมน้อยครับผม
ไปบ่เอิ้นตายเป็ดตายไก่ไปบ่เอิ้นตายสร้างเป็ดไปบ่เด้อ
จ้า
คน
น้องได้ชื่อเด็กชายวันมงคลจริงๆเลยนะคะนี่
อ่ะให้แม่เขากินไปวันนี้
จ้า เออไปผูกข้อให้แน่พ่อใหญ่ ใส่ละเสียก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 เออเอาไว้ ให้ให้พ่อพามพ่อตุ๋ยนะคะ ไปผูกเอาเลิกเอางามยามดีให้น้องนะคะ รับทราบค่ะ คุณพี่นิสารัตน์ น้องเราได้ชื่อเด็กชายวันมงคลจริงๆเลยนะคะ แม่โมจับกินเองนะคะ อ้อยก็มีกล้วยก็มีหญ้าก็มีนะคะ แต่แม่โมจับชื่อเด็กชายวันมงคลนะคะนี่ นับวันเป็นบุญของน้องนะคะ ที่ชื่อนี้ที่เหมาะสมกับตัวของน้องนโมนะคะนี่ อุ้ยอุ้ย เอาของพวกมาไล่อีกบ้างผูกข้อก่อนอูให้คุณตาตุ๋ยผูกให้โชคให้ลาบนะคะนี่
เออวันมงคลเอ
อยู่ดีมีแรงสุข้ภาพแข็งแรงนะคะนี่
ย ควรให้ได้ปะเนี่ย
มาค่ะมาแม่แม่ซีนะคะ
มีพระราชมัยแข็งแรงหูแจ้งหูใสตาทิพย์เต็มสร้างมงคลเด้อ
แม่โมก็ชอบค่ะแม่โมก็ชอบนะคะ ชื่อเด็กชายวันมงคลค่ะนี่
คุณภาคตั้งแต่
อย่าบอกยากเด้อลูกเด้อคุณตาบอกว่าบอกง่ายๆนิสัยดีๆลูก เออรักเพื่อนฝูงรักแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็รักคนแล้วก็รักเจ้าของช้างด้วยเด้อนะโมเอ้ย ขอบคุณครับ
นี่มานี่มานี่มา ใจดังละละละมันยานละละมานี่
เอ้ยเปียคุณตาตุ๋ยอุ้ยอุ้ย ไปกับคุณตาตุ๋ยเลยค่ะนี่ ครับผม คนชัย ชื่อนี้ดี เฮงเฮงรวยรวยนะครับขอบพระคุณมากค่ะโอ้คุณตาตุ๋ยผูกให้นะคะนี่
ไอ้หนู สวัสดีเธอ
โอ้ ส่งเสียงร้องทักทายด้วยนะคะนี่
เสียงคนเธอ มานี่มานี่ มานี่มาขอจับมือหน่อยเร็ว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 ขอจับมือหน่อยมงคล
โอ้มากับคุณแม่เลยนะคะนี่มามาเร็วเร็ว
มานี่มานี่
ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี เร็วเร็ว
ขอบคุณลูกเด้อใหญ่มาก
ครับผม
คนลือเด้อลูกเอ้ยใหญ่
เราก็ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ
ใหญ่กันมาได้เป็นเอก
อย่างก็ของพี่โปรยทานแม่เขียวโปรยให้แล้วนะคะแม่เจี๊ยบ
โอ้โห
ให้แม่โม
ขอจับมือหน่อย
เออ แม่แม่ก็ร่วมผูกแขนผูกข้อต่อแขนให้น้องนโมนะคะนี่ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะนี่ เออ เสียงร้องนะคะสงสัยชอบชื่อนี้มากนะคะนี่
นี่เด็กซื้อเด็กหยังนี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยสุดยอด
นกก็นกพระเอกเนาะ
ครับผม ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยเด็กกันคะแนนให้น้องนโมนะคะ นี่ค่ะเป็นคะแนนอะไรลามาของพวงมาไล่อีกได้บ่ลูกมามาของอีกบ่ โชว์แล้วโชว์แล้ว
นี่เด้อพวงมาลัยเด้อ
จากมาของอีกบ่เดี๋ยวสิของแล้วก็แคป
มาลัยเด้อใส่ล่ะ
อะไรมาขอให้เออ
แต่ควานใส่เจ้าของน่ะ
พ่อใหญ่คุณมาพี่เอาพวงมาไล่ไปของคนนี้ บอลมันมาดึงตัว
ของเป็นตัวข้างซื้อ
เป่าไทยบ้านครับ
ไว้น้ำเจ้าไว้น้ำประ
ไปน้ำป่านั่นแหละ
เอาไว้ก่อนติ
ไปน้ำป่านั่นแหละแล้วค่าใส่ใจเขา เด็กชายวันมงคลครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย วิ่งเข้าหาพวงมาลัยกับคุณตาตุ๋ยเลยนะคะนี่โอ้ โอ้ลองลองทักทายด้วยค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสียมงคล ครับสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เงินไหลน้องต้องมาแม่มันแม่มันแม่มันเอาแม่สร้างแม่สร้างเอาแม่สร้างวันนี้เอาแม่สร้าง
ขอบคุณสำหรับ คะแนนที่ให้น้องนโมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้คือคักแต่นอ
อุ้ยดูค่ะนี่ ร้องใส่อย่างเดียวนะคะโอ้ยสุดยอดค่ะน้องนโมนี่ ขอบคุณครับนโมรุ่งเรืองฉลาดนะครับผม ดูแล้วก็ของให้แม่โมด้วยนะคะนี่ ให้รุ่งเรืองยุ่งอยู่ดีมีสุขนะคะนี่ โอ้ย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  วันมงคลเนาะ สวัสดีคุณแลนรู้ความเท่ครับผม ครับครับครับขอบคุณครับ เอาไปมาเมืองพ่อใหญ่คุณเอาไปมาจับเลขมั้ง อันน้ำโมจะน้ำโมหน่อยจับเลขเบิ้ง เดี๋ยวจะให้น้ำโมให้โชคนะคะ ให้โชคแม่แม่ เอฟ ซี นะคะน้ำโมให้โชคแม่แม่ เอฟ ซี ได้ลูกเด้อแม่ เอฟ ซี ให้คะแนนแล้วลูก อ่ะจับไปจับไปจับไปให้แม่ เอฟ ซี ได้เร็วเร็วเร็ว เอาเจ้าเจ้าก็ให้ข่อยนะแม่เรา บอกเจ้าเก็บนะให้กล้องข่อยเห็นน้ำในแม่ เอาจับไปจับไปให้แม่ซี่มึง ออกกว้างๆออกกว้างๆออกกว้างๆ
เออแต่มึงแต่มึง
เละตัวใด ยกยกขึ้นได้ไหม โอ้หลุดโอ้ยโอ้ยหลุดมาข้างไหนเก้าเลขศูนย์เก้าสามคือเก้า โอ้แม่ซีศูนย์เก้าสามนะคะนี่ตัวเดิมนะคะ กับศูนย์นี่ค่ะ
มันสี่ใส่แต่สามตัวนี่แหม่
สี่แต่ทางเทิงนั่นแหละ
สามสามสามศูนย์นั่นแหม่มันสี่ได้แต่ตัวนั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
เออเดี๋ยวมันจับแต่ตัวนั้นล่ะเออเดี๋ยวมันจับตัวนั้นล่ะเออเออ
โอ้นี่ค่ะเอ อ อะไรจับตัวใดลูกโอ
เออเดี๋ยวจับตัวนั้นล่ะนั่นเห็น
้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออ
ว่าดัน
จับจับลูกจับจับให้โชคเมฟซี่เร็ว
แม่นแล้ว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 
จับแล้วจับนั่นล่ะ
เร็วเร็วเร็ว คะแนนมาให้เร็วเร็วโอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
้
มีสี่จับเลยไอ้สาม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 ศูน้ย์เด้อนั่น
โอ
เอาแล้วแล้ว
โอ้
เออ
นี่
แล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว
หลุดมาข้างล่างข้างหน้า
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
มันมัน
เอาเงินน้ำขันนั่นจะเอาให้อุ้ยขอบคุณค่ะหาในกินนั่นน่ะน่ะน่ะยาย
จับจับสามสามศูนย์เนี่ยแล้วมันจับ
สามสามศูนย์แล้วก็ เก้าศูนย์สามนะคะนี่แม่แม่ซีทุกท่านนะคะ
ไม่มีใครดูคน
บอกในกินข่อยห่อมาอยู่
โชคลาภเรือละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอันนั้นก็ถ้าได้เห็นน้องสร้างเจ้านั่นนะคะนะเป็นเวลาเขาจะไปให้ ดี เดี๋ยวถือกล้องหาข่อยก่อนเขาจะเอากินให้
ไงส่งมันไงมากโอ้ยเป็นพระเอกหนังได้ได้เป็นดาราได้นี่ เท่แต่น้อย เออเป็นพระเอกแต่น้อยแท้นี่
วันนี้น้องนโมจับเลขให้แล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้จับเลขสามสามศูนย์นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากซื้อหวยซื้อได้นะคะ วันนี้ค่ะหมายเลขนะคะ ดูค่ะน้องนโมสงสัยอยากกินนมแล้วค่ะโอ้ยความน่ารักของน้องนโมนะคะ น่ารักจังเลยค่ะมีความคักน้องน้องนโมใช่แล้วค่ะน้องนโมค่ะ ดูค่ะกินหญ้ากับคุณแม่แล้วค่ะนี่ ฝึกกินหญ้านะคะ มีแขก สามสามศูนย์ใช่แล้วค่ะแม่ยายโอ้จำเสียงแม่ยายได้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่โกโก้แม่ยายแม่ยายไลฟ์สดต่อค่ะไลฟ์สดต่อแม่นะคุณแม่นะคะ ดูค่ะ เอฟ ซี ยังจำเสียงฉันได้อีก
ยัง
เอฟ ซี ก็จำเสียงฉันได้
เออ
ดูค่ะอ้อนแม่แล้วนะคะอ้อนแม่แล้ว อ๋อ เลขเงินเลขทองใช่แล้วค่ะเลขเงินเลขทองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยกินให้อยู่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย จ้านี่ค่ะคุณแม่ของน้องทองเพชรมานะคะนี่ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะของน้องบุญชูก็มานะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นบอสตัวหน่อยพระท่านหูกินอย่าง กินมาท่านเลย เดี๋ยวอันย่ายขาวกับเขา เดี๋ยวได้อันเยโอ สวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ
มันอยากได้ซื้อ เอฟ ซี ให้ลีตัวสร้าง
เมนูขนาดต้นกล้วยยังบ่กินเนาะพ่อใหญ่ แต่มีแต่หาหกเจ็ดซื้อเนาะ
อยากได้ซื้อเก่า
ค่ะดูดู หากินอย่างเดียวกัน
ที่หลายตัวเลยนะ
บ่
มีหลายตัว
โอ้น้องนโมเราจับได้นะคะ แม่แม่ซีทุกท่านก็ขอให้โชคดีนะคะ น้องนโมเราให้โชคแล้วนะคะ สวัสดีครับ เออเอาให้แม่ตานั่ง
ใจเขาเอาจับผ้า
อ่ะอ่ะกินกินให้มีน้ำนมละลายเอา
อ่าอ่ากินนะลูกกินนะ
ตัวหน่อยเดี๋ยวมัน
จับจับ อย่าเบาอย่าฟ้าว จ้าจ้าจ้า
กินบ่นี่หนูหน่อย
จ้าจ้า
จับบ่ เอาจับบ่หนู จับเห็นมึงเอาจับเห็นมึง
เดี๋ยวใจเย็นแล้วพันไปดอก
ถ้าได้ไป
อ๋อนี่ค่ะไอศครีมค่ะแม่ที่ท่านใดอยากจะเหมาไอศครีมเนาะมานี่ ทักมาได้นะคะนี่ทักไอที่ไอดีไลน์ไม่เขียวได้เด้อเด้อค่ะนี่ ไอศครีมนะคะพ่อค้าไอศครีมนะคะนี่โอ้ยแบตเตอรี่ตั้ม มาค่ะมา เอาลง
ให้ลูกจับ
เอาเอาใหม่ออกนี่ นี่ค่ะพระคุณไอศครีมให้นะคะนี่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ ส่งคะแนนเลี้ยงไอศครีมให้แม่โมนะคะนี่แล้วก็แม่แม่
ยายกินหลายเลย
เพื่อนบ้านนะคะจ้า ปกติแม่เขียวก็ไม่ค่อยให้กินแล้วค่ะนี่ มาค่ะมา แม่แม่ท่านใดจะเหมาเนาะค่ะนี่รถไอศครีม เอากี่ร้อยคะแนนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีเลขอะไรคะนะโมปนะ บอกไปช่วย ยกที่วัดเลยไม่เขียวเด็กแก๊งอยู่ที่นั่นอ๋อ พี่แต๋วสวัสดีว่าบอกไปขายอยู่ที่วัดเลยพนะ มาค่ะมาแม่แม่ท่านใดจะส่งคะแนนให้เลี้ยงไอศครีมรับขวัญน้องนโมเด้อ ไอศครีมค่ะเด็กแก๊งอยู่ที่นั่นบอกกันนี่ เลขศูนย์เก้าสามสามศูนย์ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ เฮงๆนะคะซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะนี่ สวัสดีจ้าคุณน้ำหมวยเล็กสวัสดีนะคะ นี่ค่ะรถไอศครีมเพิ่นก็อยู่อยู่ค่ะนี่ แม่แม่ท่านใดอยากจะสั่งให้คะแนนไอศครีมนะคะเลี้ยงเพื่อนๆนะคะนี่
ได้เลย
ไปช่วยสร้างโบสถ์ไว้เพื่อนนะ ค่ะ เพื่อนบอกว่าเด็กเก่งไปอยู่ผุ่นหมดแล้ว เอออยู่โบสถ์ เด็กเก่งไปโบสถ์เบิดไปไปไล่อยู่พุ่น เอออยู่วัด เดี๋ยวเด็กแก๊ง จะมาที่นี่ค่ะเพื่อนนะอ๋อ ค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเด็กแก๊งเราก็มานะคะนี่ ให้ของขวัญนะโม ค่ะไอศครีมแม่เขียว จ่ายให้ก่อน เดี๋ยวโอนเอากี่คะแนนคะ สอนอยู่ค่ะ เอากี่คะแนนคะแม่เจี๊ยบทักมาด้วยค่ะ สองร้อยคะแนนเท่านะเดี๋ยวใจให้ ขอบคุณค่ะคุณแม่เจี๊ยบนี่ค่ะพ่อค้าไอศกรีมสองร้อยคะแนนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เขียวใจก่อนค่ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นโมนะคะ แม่เขียวจับต้นกล้วยต้นอ้อยเสี่ยงทายให้น้องโอ้ยหลอดมากแบบใดนะ เสี่ยงทายให้น้องนโมนะคะ ก็ได้ชื่อเด็กชายวันมงคลเหมือนเดิมนะคะนี่นโมให้โชคแม่ เอฟ ซี เร็วๆ ให้โชคแม่ เอฟ ซี แล้วนะครับ เอฟ ซี ซื้อเอาเองเด้อครับลอตเตอรี่นะครับผมรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ หวานเย็นๆนะครับครับผม พี่เบนให้สามร้อยคะแนน แม่เขียว ใจให้ก่อนจ้าค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปบอกพ่อค้าไอศกรีมนะคะ เดี๋ยวจ้ะ พ่อค้า สองร้อยก็สามร้อยเป็นห้าร้อยเด้อ ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่เบนแล้วก็คุณครูแม่เจี๊ยบนะคะ ก็ขอบพระคุณมากจ้า แต่เราไม่ไม่ให้แม่โมกินไอศกรีมนะคะ เพราะว่า อ่าของหวานๆแล้วก็เย็นๆกลัวน้ำนมแม่โมชะงักนะคะ ก็ขอเลี้ยงพ่อควานแม่ควานแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คุณพี่เบนแล้วก็แม่ครูเจี๊ยบนะคะนโมน้อยมีความสุขก็ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หายจากโรคจากภัยนะคะ แล้วก็สำหรับอ้อยนะคะ อ้อยที่คุณครูแม่เจี๊ยบสั่งมาให้นะคะ ช่วงนี้เด็กเด็กแก๊งยังไม่มานะคะ สงสัยไปวัดอยู่ค่ะนี่ สงสัยไปวัดอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอาถาดใส่นี่ยายล้น ยายล้นเอาถาดมาใส่ไอศกรีมนะคนดี เอาถาดใส่ไอศกรีมนี่ เวลเอาถาดใส่นี่เวล มันสิละลายก่อนแหม ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ชีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้น้องนโมเราล่าเริงมากค่ะนี่ได้ชื่อเด็กชายวันมงคลครับผม สวัสดีค่ะขีป้าสมควรสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ทำ พิธีใกล้เสร็จแล้วนะคะ พญพญคุณพญคุณ
เดี๋ยวต้องอย่างนี้ไม่ต้องอย่างไง
เอาเงินใส่ เดี๋ยวพญหมุนนะ สวัสดีจ้า เอาเจ้ามาถือเออเออ ไปจัดการเลยถือเห็นสั่งหน่อยนี่ ต่างหาก
อ๋อค่ายต่างหาก ขึ้นมาแต่สิโลตกฝน ยังฝนอยู่ มืดมาหาย อืมไรสิมาล่ะ สวัสดีครับแม่ พี่แขกมี แม่ซีผมอ่านบัตรพ่อคุณ <laughs> สวัสดี วัน
รถเถาแบบไหนเด้อนี่เนาะ
หนูของ นะครับสวัสดีครับแม่ซีผมอ่านหนังสือบ่ใครออกครับแม่ซี แม่เกี่ยวเพิ่นไปธุระแป๊บหนึ่งครับให้ผมถือถ่า
รถเพิ่นอยู่วันไหนล่ะ
เออ ชอชอวันมงคล แม่เขียวยังมาทันอันนี้นะครับเด้อแม่ซีครับ เออ เออ
จัก
<laughs>
โอ้มันลึกกัน
มาค่ะมาแล้วมาต่อแล้วนะคะแม่เขียวก็อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะนี่ ดีใจค่ะดีใจน้องนะโมดีใจมากเลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็ขอบพระคุณมากนะคะคุณพี่เบน เดี๋ยวแม่เขียวโอสองเลย ก็ขอบคุณมากค่ะครูแม่เจี๊ยบแล้วก็พี่เบนเลี้ยงไอศครีมนะคะนี่ นี่ค่ะเราก็แจกจ่ายเพื่อนที่มาร่วมงานกินอยู่นะคะนี่ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะนี่ ได้จักอันแล้วพ่อค่ะ ได้จักอันแล้ว แม่เขียวอาจจะมองมิ้นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ครบ ตีครบแล้วค่ะอ๋อครบห้าร้อยแล้วไหมคะ โอ้ตอนนี้ไม่มีนะคะนี่ เดอะแก๊งเรายังไม่มานะคะเดอะแก๊งเรายังไม่มาค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะนี่ เริ่มด้วยจ้าขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวแม่เขียวสีใจแท่นก่อนค่ะนี่ เดี๋ยวเด้อพ่อค่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแม่เขียวจ่ายแทนนะคะ แม่ เอฟ ซี เดี๋ยวโอนค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ จ่ายคะแนนให้พ่อค้าก่อนค่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยว ฮะ หมดแหละตี้ขึ้นไปเลยเพิ่นเหมาแค่ห้าร้อย หมู่เขาอยู่นั่นเดี๋ยวบอกเขาขึ้นไปมา ขอบคุณค่ะพ่อขายไอศครีมขอบคุณแม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ คุณตาตุ้ยสิกลับบ้านเลยบ่จ้าอ๋อสิกลับบ้านเลยบ่ ยี่ห้อพ่อใหญ่เสือพุ่นนะ ไอศครีม มีกี่ยี่ห้อคะ มียี่ห้อเดียวค่ะไอศครีมมียี่ห้อเดียวค่ะ <laughs> มีแต่ไอศครีมอะไรเขาเรียกอะไรนะ รสทุเรียนรสอันนี้เนี่ยค่ะนี่ มียี่ห้อเดียวจ้าจะเอากี่คะแนนคะแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีจ้าคุณแม่วัฒนาหนูอ่านจะอ่านเม้นไม่ทันนะคะเพราะว่า แดดซ่องค่ะเหลี่ยมตาค่ะนี่ พ่อค้ามามาเด้อมาเด้อเพิ่นมา พ่อกันหรือเปล่าคะไอศครีม ก็ก็ไม่ทราบนะคะแม่เขียวบ่หูพ่อค้าค่ะหูแต่ว่าพ่อค้ามาโรงเรียนเด็กแก่งดีๆจ้า ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ คุณแม่คุณพี่เบนกับคุณแม่เจี๊ยบเหมาไปแล้วนะคะห้า ร้อยคะแนนคุณแม่เจี๊ยบสามร้อยคะแนนคุณพี่เบนสามคุณแม่เจี๊ยบสองร้อยคะแนนคุณพี่เบนสามร้อยคะแนนรวมกันเป็นห้าร้อยนะคะแม่เขียว จัดให้แล้วนะคะ อ๋อแม่เขียว เห็นเบาเฮืองเพื่อน สิติดแอนที่หลังไอศครีม ยี่ห้อพร้อมจ้า <laughs> เด็กแก๊งเราไปวัดอยู่นะคะ แม่เขียวหนูขอ เรียกว่าไอศครีมยี่ห้อของน้องเสือพวกเรา <laughs> ไอศครีมของน้องเสือบ่ค่ะยี่ห้อของน้องเสือพวกเรา พ่อละเนาะมุกี้ไว้ไว้คักที่มาน่ารักกันลุ้นปะนะ ตอนนี้ไม่ง่วงนะคะนี่สงสัยจะเริ่มดีใจนะคะตอนจะสู่ขวัญนี้น้องนโมง่วงมากค่ะนี่ มิน มินโอครับเพื่อนนะ โอนแล้วนะจ๊ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะครูแม่เจี๊ยบ ขอบพระคุณแม่แม่ซีทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะนโมน้อยดีใจมากค่ะไม่นอนเลยนะคะนี่ จะนอนเวลาไหนนอน พ่อค้าไอศครีม เข้ามาทุกที่เพื่อนนะ ค่ะพ่อค้าไอศครีมเพิ่นก็หาหม่องได้คือกันเนาะจ้า วันนี้นะโม เป็นเสียเพื่อนนะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ซีทุกท่านเลยจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
วันธรรมดาเวทรีน ก็เรียนมุกเตีย
แม่นพ่อน้องไปหา
เตียลังแต่จองเตาตัว
เลขละบ่พี่แค่คนนะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ ที่น้องนโมจับนะคะแม่แม่ซี เลขเก้าศูนย์สามนโมจับอีกครั้งที่สองแล้วนะคะ หาไว้ดูหน่อยนะคะ เผื่อโชค บอจากกำลังจ้องหน้าจอ สีจอง วัคซีนน้องโอเค เลขตัวเดียวนะคะ พี่น้องเอ้ย น้องนโมน่ารักมากเลย ชอบเลข สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่เยาว พาเยาวเลศสวัสดีนะคะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะ ไม่เขียวแม่โม จับชื่อน้องนโมชื่ออะไรอ๋อ จับชื่อน้องนโมชื่อเด็กชายวันมงคลนะคะ จ้า ชื่อเด็กชายวันมงคลนะคะ มีน้องไม่เขียวตั้งหลายชื่อนะคะ มี มั่งมีมงคล เทียนมงคล แล้วก็โชคมงคลนะคะ แล้วก็วันมงคล แต่แม่โมจับได้ชื่อเด็กชายวันมงคลนะคะ มีก้อน มีกี่แท่งคะไม่เขียว คุณแม่หลวงทิพย์อ๋อไอศครีมบอกค่ะ มีกี่แท่งคะ ไอศครีมเรามีหลายนะคะแม่ แม่หลวงทิพย์จะเอากี่คะแนนคะ สวัสดีจ้าคุณพัชรวรรณ คุณแม่หลวงทิพย์จะเหมากี่คะแนนคะ ไอศครีมแกก็โอ้ยไปแล้วคุณ ไอศครีมไปแล้วค่ะคุณแม่หลวงทิพย์ <laughs> ไอศครีมไปแล้วนะคะ แม่หลวงทิพย์ไปแล้ว เด็กชายวันมงคลโมกหอมครับผม ไอศครีมไปแล้วค่ะนี่ ไอศครีมไปแล้วนะคะ เขี่ยเขี่ยคนนะ ไอศครีมแกกลับไปแล้วจ้าคุณแม่หลวงทิพย์ ไอศครีม น่าจะหมดแล้วค่ะคุณนะ ค่ะเพิ่นกลับไปแล้วค่ะนี่ เอ๊ะ ก็นั่งเล่นก่อนไปยังเปล่าจะได้เทห่อกับข้าวกับน้ำนี่ เดี๋ยวแม่เขียวก็ขออนุญาตก่อนนะคะ
มองตรงนี้ผักบุ้ง
ผู้ใด สวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านเลยนะคะ ได้จำ จองวัคซีนจ้าพุ่นนะ
มอง
กลับไปเอา มาขายอีกค่ะพุ่นนะค่ะ เดี๋ยวแม่เขียวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวแม่เขียวญาติญาติจะกลับบ้านเดี๋ยวแม่เขียวจะหากับข้าวกับปลาให้เพื่อนบ้านก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
เฮ้ยมันหยังมันหยัง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
นะโมรอ
เดี๋ยวแม่เขียวก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
โมคนละโมคนละ